นาทีระทึกใจเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม มาดูครับเที่ยวนี้ ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
เอาแล้วครับท่านผู้ชม เข้าทุ่นเข้าที่แล้วเรียบร้อย เรามาช่วยกันลุ้นครับจากนาทีนี้ไป ไม่รู้ว่าจะเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้าย หรือจะเป็นหนังม้วนยาว ช่วยกันลุ้นครับ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับตอนนี้รอบกลับสายน้ำเที่ยวแรก สิงห์รณกฤตครับเป็นฝ่ายชนะเอาไว้
ใช่
มาดูเที่ยวนี้เจ้าปู่พิพุทธนาคา จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่มาดูกัน
เอาละครับ ถ้าเป็นนักมวย ก็คงกำลังจดจดจ้องจ้องพยายามจะต้อนเข้ามุม แต่นี่เป็นเรือครับต้องนิ่งอยู่กับที่ รอแค่สัญญาณธงเท่านั้น นอกจากท่านผู้ชมแล้วครับแม่ท่านอาจารย์วีรพลครับวันนี้ขอบสนามเลยครับไปยืนจ้อติดอยู่เลย ลุ้นดูความดันด้วยนะพี่ ออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละครับไม่หลีไม่หลอแล้วพี่น้องก็มีเสถานใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวคู่นี้เป็นรอบกลับสายน้ำของเรือรอบชิงชนะเลิศของถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีหกแปดพี่น้องจากตำบลศรีสว่างอำเภอโพนสายจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดยานน้ำเอาละเว้ยเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาจนที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มถ่ายถ่ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มถ่ายถ่ายเริ่มสะบัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบิดเจ้าปูเจอกับสิงห์สิงห์เจอกับเจ้าปูใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวเลยจ้
ม
เอาละเว้ยเร็วทันใจไว้ทันตากับเรือคู่ชิงครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตื่นเต้นเร้าใจใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วท่านผู้ชมดูดีๆครับเที่ยวนี้มันมีใครยอมใครแล้วใส่กันมาแบบเลอะเทอะเปิงกันที่เจ้าเอาละเว้ยดังสนั่นหวั่นไหวกุดจงอางแล้วท่านผู้ชมเที่ยวนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วว่ายังไงลองน้ำแดงลองน้ำแดงเริ่มพายแรงจะแสงมาเอาละเว้ยเริ่มนำมาเล็กน้อยถึงปานกลางดูดีๆครับท่านผู้ชมยังไม่มีการลดลาวาศอกน้ำกระชอกออกทางคอใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
า
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ธรรมดาทีเดียวสิงห์รณกฤตโจดีไซน์พยายามขยับดีพยายามขยับดีแม่แต่ภาพพี่น้องท่านผู้ชมดูดีๆมีเฮครับไม่ธรรมดาแล้วเจ้าปู่พิภพตนาคาพยายามเบียดขึ้นมาพยายามอยู่พยายามอยู่แต่จะพยายามได้ขนาดไหนพยายามเบียดจี้พยายามเบียดจี้
โอ้โหเอาละเว้ยเอาละว่าเหลือทั้งสองลำก็ตอนนี้ปลดเกียร์ว่างว่างพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล
ลุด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 
ไหล
ลุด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 
ไหล
ลุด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 
และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ลูกน้องว่าว่าว่างันคู่ครับเขาคือเศร้าไพ่อีกแล้วพระท่านว่า
ฝากถึงโค้ชแปะนะครับสิงห์รณกฤตนะครับมาที่
มัน มันสู่
หน้ากองหน่วยการด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
มันสู่เขาบ่ได้อีหลีพี่น้องเอ้ยเออเขาต้องยอมรับความเป็นจริง
เสียอ้นสั่งฮะ
ว่าเฮาสู่เขาบ่ได้ปีนี้ปีหน้าเฮาซอยกันไหม
กับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานรอบกลับสายน้ำระหว่างสิงห์รณกฤตกับเรือเจ้าปู่วิพัฒนาคาผลการแข่งขันครับเป็นเรือสิงห์รณกฤต
นะครับ
ย้ำเอาชนะทั้งสองเที่ยว จำบึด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